เทพไท เสนพงศ์ อดีต สส นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ เทียบฟอร์มไหมศิริกัญญา กับอิ๊งค์ แพทองธาร เทียบคุณสมบัติสามด้าน ชี้มวยคนละรุ่น ฝีมือคนละชั้น แต่ผลเป็นอย่างไรค่อยพิสูจน์กันในสนามเลือกตั้งครั้งหน้า การเลือกตั้งครั้งหน้าผมไม่มีส่วนได้เสีย หรือเกี่ยวข้องอะไรกับทั้งสองพรรค แต่ในฐานะเป็นผู้สังเกตการณ์ทางการเมือง จะขออนุญาตเปรียบเทียบคุณสมบัติของทั้งสองคน ซึ่งจะเป็นคู่ต่อสู้ในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไป ระหว่างคุณศิริกัญญากับคุณแพทองธาร จะเปรียบเทียบคุณสมบัติในสามด้าน คือ หนึ่ง ด้านประสบการณ์ทางการเมือง คุณศิริกัญญาเป็นสสมาแล้วสองสมัย รู้งานในสภาเป็นอย่างดี เป็นผู้บริหารพรรค ไต่เต้ามาตั้งแต่กรรมการบริหารพรรค เป็นรองหัวหน้าพรรค จนเป็นว่าที่หัวหน้าพรรคการเมืองใหม่ ส่วนคุณแพทองธารไม่เคยเป็นสสเลย ไม่มีประสบการณ์งานในสภาเลย ไม่เคยเป็นกรรมการบริหารพรรคมาก่อน เป็นเพียงหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ก่อนมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ตามที่คุณทักษิณผู้เป็นพ่อผลักดัน สอง ด้านความรู้ความสามารถทางการเมือง และด้านวิชาการ คุณศิริกัญญาเป็นนักวิชาการของ ที ดี อาร์ ไอ มาก่อน เมื่อมาเป็นสส ได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ อภิปรายนำเสนอปัญหา และแนวทางแก้ไขเศรษฐกิจของชาติได้อย่างแตกฉาน ในขณะที่คุณแพทองธารขาดความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ เห็นได้จากการวิจารณ์บทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทย จนเป็นประเด็น Talk of the Town มาแล้ว แสดงความเห็นทางการเมืองทุกครั้ง ติดลบทุกครั้ง สาม ด้านภาวะผู้นำหรือบารมีภายในพรรค คุณศิริกัญญาเป็นรองหัวหน้าพรรค เป็นติวเตอร์การอภิปรายให้กับสสของพรรค เป็นที่ยอมรับและให้ความเชื่อถือ เชื่อมั่นในความเป็นผู้นำ เมื่อเป็นหัวหน้าพรรคจะไม่มีปัญหาเรื่องบารมีควบคุมสมาชิกพรรค ส่วนคุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคโดยการอุปโลกของคุณทักษิณ ขาดความอาวุโส พรรษาทางการเมืองไม่มี ทำให้สสอาวุโสในพรรคหลายคนรู้สึกอึดอัด ไม่สามารถยอมรับการนำของคุณแพทองธารได้ จึงทำให้พรรคมีปัญหาภายในอย่างเห็นได้ชัด กรณีของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง และสมาชิกคนอื่นๆอีกหลายคน แต่เกิดสภาพปัญหาน้ำท่วมปาก ไม่สามารถแสดงออกได้ด้วยความเกรงใจนายใหญ่ ถ้าจะเปรียบเทียบคุณศิริกัญญากับคุณแพทองธาร แบบฟอร์มนักมวย เปรียบกันหมัดต่อหมัด ปอนต่อปอน เห็นได้ชัดว่าเป็นมวยคนละรุ่น ฝีมือคนละชั้น เหมือนกับเอานักมวยรุ่นฟลายเวทมาชกกับนักมวยรุ่นเฮฟวีเวท ผลจะเป็นอย่างไร ค่อยพิสูจน์กันในสนามเลือกตั้งครั้งหน้า